สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของ KUBOTA U ห้าห้า ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เป็น U ห้าห้า หก นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ติดหัวสว่านไฮดรอลิกคุณผู้ชม เจาะหลุมนะครับ ตอนนี้จะทำแนวรั้วนะครับ เจาะหลุมแนวรั้วคุณผู้ชม อยู่ข้างๆศูนย์ซูซูกิที่ยโสธรนะครับ อ่า ข้างล่างค่อนข้างที่จะมีเศษ คอนกรีตเยอะนะครับ เป็น พื้นคอนกรีตเก่านะครับ เป็นเศษปูนเศษอะไรนะครับ มันติด KUBOTA U ห้าห้า หก นะครับ รถขุดอเนกประสงค์อีกหนึ่ง อีกหนึ่งรุ่นนะครับ จากค่ายคูโบต้าคุณผู้ชม อุ้ย แข็งครับแข็งแข็งแข็ง แต่ว่า พวกดินพวกหินก็ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับ เป็นก้อนกลมๆขึ้นมาเลย อาจจะดูลมๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ขออภัยนะครับ พอดีมันบรรยากาศมันลมๆนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นสว่านมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ ขนาดห้าตันนะ ใส่กับรถขุดขนาดห้าตัน พวก สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะครับ น่าจะใส่ด้วยกันได้หมดนะ สลักก็น่าจะเท่ากัน อันนี้ก็ไม่ต้องไปติดลายแยก หรือว่าลายออปชั่นเสริมนะครับ มีมาให้จาก โรงงานของคูโบต้าเลยนะครับ สำหรับลายออปชั่นนะ อือ ก็จะปล่อยดินทิ้งครับ อันนี้เป็นงานเบาๆ ถือว่าไม่หนักมากของเขานะครับ ลักษณะงานของเขานี่ก็ เน้นไปที่งานเจาะนะครับ อยู่ห้าห้าก็เป็นขนาดจริงๆน้ำหนักเขาอยู่ ห้าจุดสี่ ตันนะครับ ห้าจุดสี่ ตัน roller ด้านล่างนี่สี่ลูกนะครับ ด้านบน carrier หนึ่ง โอ้ แข็งครับแข็ง เนี่ยครับทำงานอยู่อย่างนี้แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ ค่อนข้างจะจะเงียบเลยนะเครื่องยนต์เขา โอ้ อ๋อ เดี๋ยวเอาลงอีกน่าจะอีกรอบหนึ่งครับไม่รู้ว่าน่าจะ เอาลึกจนสุดสุดลำเลยหรือเปล่านะ เฮ้ย ความอเนกประสงค์ของเขาไม่ต้องพูดถึงครับทั้งขุดทั้งดัน ทั้งเจาะทั้งแยก หรือจะเป็นคีบก็ได้นะ ความอเนกประสงค์ของเขานี่ไม่ต้องสืบ สำหรับรถเล็กนะครับ ไฟแท็กก็มีร่องมีรูเจาะใส่เกียร์ยางได้นะครับเดินบนพื้นบนอะไรได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้ นี่เหมาะกับผู้รับเหมานะครับ เหมาะกับผู้รับเหมา ในโครงการ หมู่บ้านจัดสรร ซื้อตัวนี้ไปใช้งานครับ รับจบหมดเลยนะ พวกขุด footing ขุดถังแซกนะครับหรือว่าขุดพวกท่อระบายน้ำ ยกท่อระบายน้ำขนาด แปดสิบหรือว่าขนาดร้อยนี่สบายๆนะครับรถขุดขนาดห้าตันนะคุณผู้ชม โอ้ ถ้าเจอถ้าเจอหินนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับสำหรับหัวสว่าน ชมไปบนไปคุณผู้ชมครับ อื้อหือ เปลี่ยนตำแหน่งกันหน่อยคุณผู้ชม เปลี่ยนตำแหน่งเจาะกันหน่อยครับ ปุ๊บ เอามาหลุมนี้ครับใกล้ๆกันนี่แหละ KUBOTA U ห้าห้าขีดหกคิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ถือว่าเป็นตัวเก่าแล้วนะครับ เพราะว่าตัวใหม่นี่ตัวใหม่จะเป็นรุ่น หก เอส นะครับ ตัวใหม่จะเป็น หก เอส คิดนะครับ สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเขาแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า KUBOTA U ห้าห้าขีดหก นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวคิดนะครับคุณผู้ชมก็ น้ำหนักเขาก่อนเลยนะครับ จะอยู่ที่ ห้า ตันกับอีก สี่ร้อยสิบ กิโลกรัมนะครับ หรือว่า ห้าจุดสี่ ตันนะครับ ห้าจุดสี่ ตัน เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สี่สูบนะครับ สี่สูบ สี่จังหวะจากคูโบต้าเองเลยนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดหก แรงม้านะครับ ส่วน bucket หรือว่าบุ้งกีเขามากับรถนี่จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง ลูกบาศก์เมตรนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง ลูกบาศก์เมตร หรือว่า หกตัก หกตักเป็นหนึ่งคิวนะครับ สำหรับเครื่องล่างติดตะขาบเขาก็เป็น roller ห้าลูกนะครับ รองรับ น้ำหนักตัว ห้าจุดห้า ตัน ห้าจุดสี่ ตันนะครับ แล้วก็เคเลียนหนึ่งนะครับ ใบแท็กก็ประมาณ สามสิบ เซนหรือว่าหนึ่งฟุตนะครับ เจาะรูใส่เกียร์ยางมาเรียบร้อยนะครับ เหมาะกับผู้รับเหมา ที่ทำงานใน พื้นคอนกรีตหรือว่าพื้นยางมะตอยนะครับ มีหลาย option หรือว่าลายหัวกระแทกลายหัวคีบหรือว่าลายหัวเจาะนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานของคูโบต้าเลยนะครับ อืม โอ้ โอ้ นี่น่าจะเจอหินหรือเจออะไรสักอย่างนะครับนี่ดังอย่างนี้นี่ โอ้ยหลุมนี้ลำบากเลยครับหลุมหลุมนี้คือยากเลยครับ อืม โอ้ โอ้ นี่ขนาดย้อนกลับนะคุณผู้ชม แต่ต้องยอมรับว่าเสียงเครื่องยนต์เขานิ่มนวลมากนะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่มนวล อือ อืม โอเคคุณผู้ชมครับจัดให้ชมคร่าวๆครับสิบสองนาที เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนในช่องอัพคลิปลงสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ KUBOTA U ห้าห้า ขีด หก ขีดนะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ